สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ย่องเงียบยื่นฟ้องตำรวจสุดท้ายหงายเงิบ ศาลยกคำร้องทนายตั้มชัยพลยื่นฟ้องตำรวจขอหมายมิชอบ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความพร้อมด้วยนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ปี บนเขาภูเหล็กไฟได้มีการเดินทางไปยังศาลจังหวัดมุกดาหาร เพื่อที่จะมีการยื่นคำร้องให้ศาลมีการไต่สวน กรณีตำรวจได้มีการละเมิดอำนาจศาล กรณีขออนุมัติออกหมายจับนายชัยพล เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยศาลพิเคราะห์คำร้องของผู้กล่าวหาแล้ว ที่ผู้กล่าวหาอ้างว่าพนักงานสอบสวนบรรยายคำร้องขอหมายจับว่า ผู้ต้องหามีพฤติกรรมจะหลบหนี ซึ่งไม่เป็นความจริง เป็นการขอหมายจับต่อศาลโดยไม่สุจริต และมีการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในศาลนั้น เห็นว่าข้อหาที่พนักงานสอบสวน ได้มีการแจ้งแก่ผู้ถูกกล่าวหา ล้วนเป็นเนื้อหาที่มีอัตราโทษสูงเกิน3 ปีซึ่งในการขอออกหมายจับ พนักงานสอบสวนต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่า ผู้ถูกกล่าวหา น่าจะเป็นผู้กระทำผิดเท่านั้น โดยไม่จำเป็นต้องพิจารณามีเหตุควรเชื่อว่า ผู้ถูกกล่าวหาจะมีการหลบหนีหรือไม่ดังนั้นแม้พนักงานสอบสวน จะมีการบรรยายคำร้องด้วยว่า ผู้ถูกกล่าวหาได้มีพฤติการที่มีการหลบหนีก็หาใช่เป็นการขอออกหมายจับโดยไม่สุจริต และประพฤติตนไม่เรียบร้อยในศาลแต่อย่างใด กรณีไม่มีเหตุให้ต้องมีการไต่สวนคำร้อง ให้ยกคำร้อง เป็นการตั้งข้อสังเกตว่า ชัยพลอยู่ในช่วงที่มีการกักตัว ตามข้อกำหนดของสาธารณสุข จังหวัดมุกดาหาร และทางสาธารณสุขอำเภอดงหลวงก็เข้าไปให้คำแนะนำและมีการนำเอกสาร ไปให้ชัยพลและแตน และยูทูบเบอร์คนสนิท ที่มีการเดินทางมากรุงเทพมหานคร ให้มีการกักตัว 14 วัน แต่เมื่อวานนี้มีการเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร แฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้ แฮชแท็กชัยพล แฮชแท็กชัยพลฟ้องตำรวจ แฮชแท็กศาลยกคำร้อง เรามาต่อกันที่ทางด้านของฝั่งโซเชียลกันต่อนะคะ ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า จะโพสต์หลายรอบแล้ว เกี่ยวกับแม่น้อง 1. ทำไมแม่ไม่ขึ้นเขา วันที่มีการพบศพ ก็คือแม่คิดว่าเจอน้องแบบมีชีวิต และร่างกายมีการอ่อนเพลียมาก เขาน่ะมันสูงชันมากจริงๆดูจากภาพถ่ายจากเครื่องบินแล้ว โอ้ไกลโพ้น ถ้าฝืนไปก็1 กิโลเมตรก็คงเป็นลม ลำบากคนอื่นหามกลับมาอีก 2. แม่ดูไม่ค่อยรักลูกเลย ไม่จริงหรอกน้องน่ารักขนาดนั้น ขนาดป้าลุงยังมีการอุ้มไปเล่นบ่อยๆและลูกคนสุดท้องด้วยนะ รอคอยให้มาเกิดตั้ง10 ปี เด็กผู้หญิง 3-4 ขวบนี่นะ รักจะตาย ดูรูปในการล้างเห็ดกัน2 คนของแม่ลูกสิ สายตาแม่ลูกรักกันมากๆ 3. ดูเขาสิดูเราสิ จากการไปออกรายการข่าวของ Thairath คือฟังกันอย่างไรเนาะแม่พูดว่าลุงน่ะ พูดว่าดูเขาสิดูเราสิ พร้อมชี้มาที่ตัวเอง วิเคราะห์ว่าลุงอาจจะหมายถึงดูการเลี้ยงดูลูกระหว่างสองบ้าน บ้านลุงกับบ้านแม่ 4. การสาบานหน้าพระราชวังกับพระแก้วมรกต ถ้าเราทำลูกขอให้มีอันเป็นไป ถ้าไม่ได้ทำ ก็ขอให้ไม่เป็นอะไร หรือถ้าทำน้องก็ขอให้มีอันเป็นไป ใครไม่ได้ทำก็ขอให้ไม่เป็นอะไร แม่เป็นห่วงการสาบานที่ชอบพ่วงครอบครัวหรือเปล่า เช่นให้ฉิบหายทั้งครอบครัว ซึ่งครอบครัวนั้นหมายถึงพี่สาวตัวเอง หลานๆที่เคยเลี้ยงดูอุ้มชูมาทั้งสอง หรือแม่ก็รู้อยู่ว่าใครทำในส่วนของ หรือถ้ารู้เห็นในการทำให้น้องตาย คือแม่แกก็รู้อยู่ในใจไงว่าใครที่ทำน้องตาย และบอกตำรวจไปแล้วก็กลัวเข้าตัวเองหรือเปล่า แม่อาจจะรู้หรือสงสัยว่าคนในครอบครัวของแม่เองก็รู้เห็นหรือเปล่า หรือพวกที่ไหลไปรวมกันอีกฝั่งน่ะ สรุปสังคมไทยก็มีการถูกหลอกลวงกันทั้งประเทศ นักแสดงที่แสดงได้ยอดเยี่ยม ไม่ได้มีแค่ในจอ และไม่ต้องเรียนการแสดงมาเลย เพียงพวกมันโกหกตัวเอง โกหกตัวเองให้เชื่อว่ามันไม่ได้ทำมันเป็นคนดีแค่นั้นแหละ มันก็โกหกคนอื่นได้แบบเนียบเนียนแล้ว และหน้าตาก็ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง คือเรื่องจริงถูกพิสูจน์แล้ว ชัยพวยรวยจากเงินโอน เรามาต่อกันที่ทางด้านของคนใกล้ชิด ที่เป็น FC ทีมงานทนายประชาชน ที่อยู่ในกลุ่มมีการโพสต์ถึงเพจดาวแปดแฉกที่เพจดาวแปดแฉกได้มีการโพสต์ บอกว่า ทนายตั้มชัยพล ยื่นฟ้องตำรวจขอหมายมิชอบ ศาลยกคำร้อง ทนายตั้มชัยพลย่องเงียบยื่นฟ้องตำรวจสุดท้ายหงายเงิบ โดย FC ทีมงานทนายประชาชนได้มีการโพสต์ถึงเพจดาวแปดแฉกว่า ขอบคุณเพจมือเท้า ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่เขียนข่าวเยาะเย้ยประชาชนผู้ทวงถามความยุติธรรม เมื่อครั้งที่ทีมงานได้มีการพูดคุย กันถึงเรื่องหมายจับมิชอบ ในครั้งนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางเลยที่จะมีการขอเพิกถอนหมายจับได้ ในเมื่อเป็นอำนาจของศาลชั้นต้น ในการออกหมายจับ หากร้องขอให้มีการเพิกถอนแล้ว เพิกถอนได้ เท่ากับยอมรับว่า เมื่อตอนใช้อำนาจออกหมายจับนั้นหลงเชื่อ พังไป เรารู้ว่าต่อให้ร้องขอจนน้ำตาเป็นสายเลือด คำตอบจะเป็นเนกาทีฟ เพราะมีตัวอย่างมานักต่อนักแล้ว สำหรับแพะที่พยายามจะมีการรักษาเกียรติเรียกร้องความยุติธรรมด้วยการขอเพิกถอนหมายจับ แต่เรายังมีหวังในศาลสูง เราหวังเพียงว่าจะมีคนเห็นจะมีคนได้ยินเสียงร้องขอของประชาชนที่ต้องต่อสู้กับอำนาจรัฐ เรารู้ว่าที่พึ่งสุดท้าย คือศาลฎีกา จะตัดสินว่าอย่างไร แต่เรายังเดินไปทั้งที่รู้เหมือนคนโง่ เราถามกันว่าจะดูโง่นะ คนจะเยาะหยันเรานะ รู้ว่าต้องแพ้ยังจะต้องเดินไป แต่จริงๆแล้วค่าของมันไม่ได้อยู่ที่เราจะชนะไหม เพิกถอนได้ไหม แต่มันอยู่ที่เราเคารพตัวเราเอง สู้แม้จะโดนดูว่าโง่ ยอมแพ้ก็ไม่ได้จะดูฉลาดขึ้นหรอก จริงไหม อย่างน้อยๆเราก็ได้ลองเดินอย่างที่แพะหลายๆตัว ต้องเดินมาแล้ว สู้มาแล้ว เราหวังจะให้แพะตัวต่อๆไปได้เห็น หากโดนเหมือนชัยพล ทางสู้มีนะ ไม่ใช่จะต้องยอมให้เขากระทำเรา เรามีทางสู้ เรามีทางเดิน จะเดินไหม จะขวนขวายหาความยุติธรรมให้กับตัวเองไหม ขอบคุณเพจคุณภาพมือเท้าของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อีกครั้ง ที่มีการหัวเราะเยาะประชาชนได้เสียงดังดีมาก อันนี้ก็คือการโพสต์ถึงเพจดาวแปดแฉกนะคะ ของ FC ทีมงานทนายประชาชน เราขอถามกลับว่า แล้วเด็กน้อยตัวน้อยๆสามารถที่จะเรียกร้องเอาชีวิตกลับคืนมาได้ไหม พวกคุณเรียกร้องหาความยุติธรรม แล้วเด็กน้อยชีวิตตาดำๆคนคนหนึ่งที่ได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส ก่อนที่จะมีการสิ้นชีวิตสิ้นใจ พวกคุณคิดถึงพวกเขาไหม ความเจ็บปวดของพ่อแม่ที่ได้มีการสูญเสียลูก คุณเรียกร้องหาความยุติธรรมให้คุณ แล้วเด็กตัวน้อยๆเขาก็เรียกร้องหาความยุติธรรมให้เขาเช่นกัน